สวัสดีครับเพื่อนๆพวกผมนาย Shorty Bluejova ครับ คลิปนี้มาดูเกม Lighting Hero นะฮะ เป็นเกม Casual นะฮะ ก็ค่อนข้างท้าทายความสามารถอยู่เหมือนกันนะฮะท้าถามว่าท้าทายยังไง เอ๊ะ ก็ เอาเป็นว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นมาลองดูกันเลยดีกว่านะฮะว่ามันท้าทายเราอย่างไรนะฮะ อ่า ก็เกมนี้ Casual เล็กมาก เพราะนั้นคลิปนี้จะสั้นๆนะฮะ ไม่เยอะมากนะฮะ แล้วก็มันจะบังคับอ่าให้ sync กับ Google Plus นะครับสำหรับ iOS ผมไม่แน่ใจ นี่คือสำหรับ Android นะฮะโหลดผ่านโปรแกรมคูเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดโหลดผ่านผ่าน Store ไม่ได้ก็โหลดที่คูนะฮะ ก็เป็นเกมที่เพิ่งมาใหม่นะฮะ อ่า ก็สังเกตนะครับ จะมีตัวละครให้เลือกด้วยนะฮะ ใช้ตัง แอล พี คือเรียกว่าตังก็ได้นะครับ ผมมีอยู่ ห้าสิบ เอง ผมเล่นมาแล้วแป๊บหนึ่งนะฮะ สามารถกด change ได้นะฮะ แต่ก็ เท่านั้นแหละ มันไม่ได้ change เพื่อที่จะดูอะไร มันแค่ดูว่าถ้าเกิดตัวละครของเราธรรมดาเป็นยังไง แล้วก็แปลงร่างเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวลองเล่นเลยนะ เกิดที่ตัวละครปั๊บ ก็เดี๋ยวมันจะเข้าสู่การเล่นนะฮะ ผมใช้ Andy ในการอัดนะครับ เพราะนั้นอาจจะเห็น cursor ของผมก็ไม่ต้องตกใจนะฮะ อ่า เริ่มต้นมาเนี่ยเราก็อาจจะมี movie ดูแต่ไม่ดูครับ คือมันขึ้นให้ดูทุกครั้งเลยอ่ะ ผมค่อนข้างรำคาญ <laughs> อ่า อันนี้ก็จะมี energy บอกนะฮะ แล้วก็มี อ่า อันนี้คือ gauge นะฮะ มาถึงเราก็จะพุ่งขึ้นไปตรงๆอย่างนี้ครับ เลี้ยวไม่ได้ฮะ <laughs> ไม่สามารถเลี้ยวได้นะฮะ อ่า ก็จะได้ ได้ตรง ได้ตังค์ ได้งง ได้เงิน ได้ของนะฮะ มันก็จะพุ่งไปเรื่อยๆนะฮะ พอหมดปุ๊บเราจะต้องเป็นคน นะฮะ เป็นคนควบคุมให้พระเอกของเราเนี่ย มันไม่ตกนะฮะ สังเกตนะครับ เราต้อง เราต้องวาดนะครับ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายเลย เป็นไง <laughs> ยากไหม <laughs> เข้าใจไหมครับ คือพอเราขึ้นมาสูงสุดเนี่ย มันจะมีเส้นสีแดงอยู่นะ เราต้องวาดเส้นสีแดงเพื่อให้ตัวละครเราเด้งขึ้นไปที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เกมนี้รู้สึกเหมือนกับว่ายังไม่ได้สมบูรณ์เท่าไหร่ เพราะว่ามันซิงก์กับ Google Plus ตลอดนะฮะ เพราะนั้นก็อันนี้จะเป็นเกมที่ฝึกนะครับ ไหวพริบหลายๆอย่างนะ ทั้งสายตาทั้งการวาดนิ้วนะฮะ อ่า เดี๋ยวให้เล่นให้ดูใหม่นะฮะ รูปนี้ว่าไม่รู้ว่าจะไปได้กี่น้ำนะครับ ก็ถามว่ามันยากขนาดไหนก็ ก็ระดับความยากก็ไม่อาจจะไม่เท่า Flappy Bird แต่คือก็ยากกว่าพวกคุกกี้ลงคุกกี้รันอะไรนะฮะ เพราะว่าเราต้องคอยลากเส้นสีแดงนะฮะ แล้วตัวละครเราจะโดดไปตามทิศทางนั้นนะฮะ ที่เราลากเส้นสีแดงนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าขึ้นมาสูงสุดปุ๊บเนี่ยจะมีเส้นสีแดงให้เหยียบได้ประมาณ สองสาม ครั้งนะฮะ สามครั้งนะฮะ อ่า แล้วก็เราก็ต้องวาด เป็นไงครับ ตายแล้วครับ <laughs> อะไรวะ คือมันโดนในนี้แล้วมันก็ชิ่งไปชิ่งมา เดี๋ยวผมเล่นอีกทีแล้วกัน อ่า เป็นเกมที่ เอ่อ ถ้าใช้ เดี๋ยวผมลองใช้นิ้วดูนะ เพราะว่าหน้าจอโน้ตบุ๊กผมสัมผัสนะครับ เราสัมผัสได้สิบนิ้วอ่ะ ผมลองแล้ว ยืมอีกคนนึงมา สิบเอ็ด นิ้วก็ ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมลองใช้นิ้วเล่นดูนะฮะ ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่า เห็นจุดๆที่ผมกดไหมอ่า นั่นแหละที่มันจะสว่างสว่างนิดนึงนะฮะ อ่า โดดไป ดูสิว่ารอบนี้จะเล่นได้ดีไหมนะครับ <laughs> กรึบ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  ถ้ามันเลี้ยวได้จะเป็นอะไรที่ work มากอันนี้แม่งเลี้ยวไม่ได้นะ เออโจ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 ใกล้ถึงแล้วครับ เอาละฮะ ถึงแล้วครับ แล้วติดหนามเลยฮะ โดดขึ้นไป ติดสีแดง เออ โดดขึ้นไป ขึ้นไหม ถ้าโดดโดนฉากมันก็จะกระโดดให้เรานะฮะ เอ้ย ยังยังติดอยู่ฮะ เออใช้นิ้วจะเป็นอะไรที่เล่นง่ายกว่าครับ เฮ้ย จริงๆจริงๆ เพราะนั้นใช้นิ้วแล้วกันนะฮะ ไอไอสีแดงที่เราเอาเฮ้ยเวน <laughs> ดันโดนติดหัว สีแดงที่เราวาดเองเนี่ยจะมีระยะเวลาแค่หนึ่งครั้งที่เรากระโดดได้ เพราะนั้นใช้นิ้วจะเล่นได้ง่ายกว่า confirm confirm นะฮะ ก็ จบนะครับเกมนี้นะฮะ Lighting Hero นะฮะ คลิปนี้สั้นมากอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ ช่วงนี้เล่น Final สิบสี่ อยู่ก็เลยไม่ค่อยว่างมา cast เกมมือถือเท่าไหร่ เพื่อนๆก็ถามหากันอยู่นะฮะ <laughs> ก็พยายามจะสลับละกันหนึ่งวันเป็นเกมมือถือหนึ่งวันเป็น Final นะฮะ ก็ Final ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับ ก็จะมาต่อที่เกมมือถือยาวๆ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ Lighting Hero นะก็แทบจะไม่มีอะไรสรุปเลยนะฮะ ก็เท่าที่ท่านผู้ชมเห็นนั่นแหละ ก็คือจะเป็นเกมแนวแบบ casual เลยนะฮะ ก็ ความท้าทายอยู่ที่เราต้องสร้างนะครับ ทางเดินไม่ใช่ทางเดินโทษทีทางสร้างที่อ่าขอเรียกว่าลำแสงแล้วกันหรือเลเซอร์นะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยกระโดดขึ้นไปสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เพราะนั้นก็ค่อนข้างท้าทายแล้วค่อนข้างแปลกนะไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นใครทำแบบนี้นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้นาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะฮะ คงจะไม่เป็นเกม casual เล็กๆอย่างนี้แล้วนะ เอาเกมที่แบบจริงจังหน่อย <laughs> โอเค บ๊ายบายครับ